ไม่อันนั้นเพื่อนเรามันไม่ยอมมา
คนไหนคนแม่คนไหน คนแม่
ยับเข้ามาไกลๆได้อยู่นางพ่มก็ได้จ้ะเพราะว่า
แม่ยับ
เออยับเออได้ละ
เดียวกัน
ไปด้านนี้ค่ะเออ มีแม่เลยเอามาทางนี้
กันเข้าไปดีค่ะ
เหลือสำนีเด้ออย่าไปใส่เด้อ
แม่
ก็ไม่ต้องอะไรเนาะ
ไม่หน้านี้เลยไหม
ไม่ งั้นผมจะสัมภาษณ์
เข้ามาแล้วนะ
ผ้าผืนใดที่เรามาเพียงอีก แม่ ผืนละ2,000 กว่าบาทผ้าเบี่ยม แบบที่นี่ลูกศิษย์ขอให้เขาจอย ต้องอยู่เด้อ เนาะได้
ก็ไม่ต้องยิ้มก็ได้นะครับ เอาไว้เนาะ
ค่ะ
เป๊ะคุณดู
หุ่นเดียวกันเลยว่ะ
ตั้งเป็น
ก่อนงานปลูกจากอีก
มันมาอยู่
มาเลย
มา
ไปไปสองคนนะไปสี่ก่อนนะ
มาเลย
สปอร์ตไลท์ไม่บอกแล้วอย่ามา
ใครจะเป็นคนให้สัมภาษณ์ตรงนี้
ก็
ถูกหลักเลย
ภาพนี้เราไม่ได้ใส่กรอบเองนะคะ ทาง กระทรวงวัฒนธรรม
เดี๋ยว
พนมมือขึ้นไหนคะ
ข้างในมันจะมี